สำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบน้องลีโอมีโพสต์ ขอเชิญชวนลูกทุกคนร่วมแสดงพลังรักแม่ ด้วยผลิตภัณฑ์ดอกมะลิสภาสังคมสงเคราะห์รูปแบบต่างๆนำไปกราบแทบตักแม่ 12 สิงหาคม วันแม่แห่งชาติ 2568 มอบดอกมะลิ สภาสังคมสงเคราะห์ พูดแทนหัวใจเพื่อแสดงความรักความกตัญญูและรักษาวัฒนธรรมอันงดงามของไทย รายได้ จากการจำหน่ายส่วนหนึ่งทูลเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมทบกองทุนร่วมใจสงเคราะห์ชุมชนเพื่อช่วยเหลือผู้เดือดร้อนและเป็นทุนการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนทั่วประเทศ หาซื้อได้ที่สภาสังคมสงเคราะห์สี่แยกตึกชัย ถนนราชวิถี ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศ 0959582849 หรือ LINE ID รักมัมมอบความรักจากใจผ่านดอกมะลิแทนคำว่ารักแม่ ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยกันค่ะ 12 สิงหาคมวันแม่แห่งชาติ วันแม่แห่งชาติ 2568 ดอกมะลิผลิตภัณฑ์ดอกมะลิสภาสังคมสงเคราะห์ให้ดอกมะลิพูดแทนหัวใจ แม่ๆท่านใดที่จะร่วมสร้างบุญสร้างกุศลในครั้งนี้เชิญได้เลยนะครับ